สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ปัจจัยควบคุมอากาศไทยและสปปลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมนั้นยังคงขึ้นอยู่กับร่องมรสุมหรือร่องฝนที่ยังคงพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและตอนบนของภาคอีสานเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียนะครับขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากอดีตพายุยางิก็ยังมีอิทธิพลให้ฝนแก่ตอนบนๆอีกหน่อยด้วยส่วนปัจจัยตัวอากาศตัวที่สามก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตอนนี้ก็มีการพัดปกคลุมตอนล่างอยู่ด้วยกำลังปานกลางครับแบบนี้ทั่วไทยและลาวมีฝนกันต่อนะครับและจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้ด้วยโดยคุณผู้ชมในโซนภาคเหนือของไทยยังต้องระวังการมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่อีกหน่อยครับแล้วตั้งแต่เช้าพรุ่งนี้ สิบสอง กันยายนฟ้าฝนของท่านก็จะดีขึ้นนะครับด้านคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคือยังคงมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยส่วนสำหรับการแจ้งเตือนล่วงหน้าคือเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปนั้นร่องหรือร่องมรสุมหรือร่องฝนนี้ก็จะลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคอีสานซึ่งช่วงนั้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยการเข้าใจง่ายๆก็คือตั้งแต่เสาร์นี้เป็นต้นไปเตรียมเจอกับฝนตกเพิ่มมากขึ้นในโซนกลางๆของประเทศบ้างนะครับและคลื่นลมทะเลก็จะกลับมามีกำลังแรงขึ้นเตรียมปรับแผนการดำเนินชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันไว้เลยนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ ใครที่มีฝนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าครับท่านยังอยู่ในภาวะที่อาจมีอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอยู่นะครับจึงต้องระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับยิ่งช่วงสุดสัปดาห์ที่บอกว่าฝนจะเพิ่มขึ้นนั้นหลายๆท่านต้องระวังเรื่องฝนตกหนักนี้ถึงสัปดาห์หน้ากันเลยนะครับรวมถึงการเดินเรือในทะเลและเรือเล็กในอันดามันเตรียมงดออกจากฝั่งตั้งแต่เสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้เลยนะครับสำหรับพื้นที่ระวังฝนตกหนักใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าภาคเหนือคือที่เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรครับอีสานคือที่เลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีส่วนภาคตะวันออกให้ระวังที่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับนอกจากนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าครับภาคเหนือก็ต้องระวังเรื่องดินถล่มด้วยนะครับคือในจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์ส่วนภาคกลางให้ระวังที่กาญจนบุรีครับส่วนการรับมือกับฝนที่จะเพิ่มรอบใหม่ช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ได้ประกาศพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากช่วง สิบ สามถึงสิบแปด กันยายนออกมาแล้วนะครับคือ สิบสาม จังหวัดในภาคเหนือ สิบสาม จังหวัดอีสาน สอง จังหวัดภาคกลางและกลุ่มกรุงเทพปริมณฑลครับ หก จังหวัดภาคตะวันออกและ แปด จังหวัดภาคใต้นะครับตรวจสอบรายชื่อจังหวัดของท่านได้อีกครั้งผมจะนำภาพนี้ไปแปะไว้นะครับที่ Facebook ของสถานีรักโลกครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ สามร้อยสิงศา Go Green สวัสดีครับ